ยาดเตาฟาต้ฟาตโอ้ยเนาะเออมื่อนี้ตัวจริงเสียงจริงเนาะชื่อจังไดกูชื่อเต็มไหนน้องชายแซ่บฟ่ะซ่บอืมนังไหนเออเยวเบิ่งกได้ผัวบาทติดแบบบาติดแบบวันนี้เออระวังเด้อเนาะบ่เนาะจะได้กินมื้อเดียวนี้ลวกินเองเด้อมื้อหน้าสิ โอ้ยหมู่ก็ปุ่งมาจากเขาอ่อ๋อทุกรวมผลเพลงผัวพี่น้องเฮ้ยเนาะผัวยังเบิดเอ่ายังก็เพลงอย่างว่าอินนี่มูโตะวะอ่าเอาบัดย่ามเครียดย่ามให้กันกันให้คิดตอนแบ่งมีกินน้ำกันในเด้ออือเนาะชิบชี้ให้เช้าชี้ให้แกคิดทอดตอนแบ่งมีได้ con cụm cụm mà ừ ba thu nó tại phai nè là băng xoát à, đứa tại phai hẳn mà tại phai hẳn thân hùa hẳn ừ dân là à, cài phải cài ma nhan à dân rồi nó sao sao vậy đi bộ đây น้องน้ำฝนล้อยสิสลองปีไม่น้ได้อย่างเด้มาลยะไก่โอ้โลอะไรเนี้ยเดี๋ยวว่าบอนบอบกินกระยาหน้าว่าต้มไก่คาดลกคนมันวะนี่แหละพี่น้องเลยไก่ผูกนะต้มไงนึงอ้อวจ้าผููดีเนาะเนาะสบายดีน้องคนอ่าจังไดหิวเข่าใช่ปะลมหายใ ต้มไห่ท้องายโอ้เ <c oughs> พิ่นกินได้ไปโคนมัน่อแล้วเบง้ีงไปหน้าต่ตนะเบิ่งเนาะโอ้พอแล้วก็วาม,มีพันแนหวหวยง่าว่า้ไห่ในเรื่อง้องท้องใสด้วยเอยยอพันแบบที่บะเออลายป่าลำมันเอาไหด้วยจกักล็้จังน่อยพ <c oughs> อได้อยูอ่ บ่าเช่างเห็นช่างเด้อ่าขอไปบดเนาะพี่น้องเนาะเหยอกน้องคนดอกพี่น้องเลยยิมน้าบอตาก็ลายอยู่เนาะอ่าแฟนนี่มามันปลูกดอกอ่าช่งใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง fc กันเบิดสุขสุคนพี่น้องเนาะบอกว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศน้ำเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของบอตาบ้านเฮาคือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ สองสามมื้อล้วพี่น้องเอ้ยบ้ได้ใช้ไม้เนาะเสียงบอดังพังบูชัดก็ขอโทษขอเปล่าน้ำในลายอยู่ในทงเลยแต่ว่าเอาใส่รถมันติงกันมันเปิดเองเบิร์ตแบทพี่น้องอู้วว่าเศร้าๆบาดนี้ใส่ทงไว้มันขี่กันมันมันบีบของมันเปิดเองมันมันเบิร์ตแบทก่อนน้องพี่น้องเนาะวันนี้ก็ทางสาวพลเพคนต้มมีข้าว Lay nhóm mùa lèo, yu bon à pig oh, na park puna. Hm? Ng mùa lèo, yu? No, it's a vidy. Say anh hai gần hết sữa, hết nong. Say anh. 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 Say เออแล้วเอามาทุบทุบท uh ุบ yeah, ป um ั yeah. mm ้น hmm. บ uh ่เนี่เป็นเครื่องอะมเอมาจีก็เครือใหญ่เออบัดมันนี้มันคือเป็นปุยๆแค่เฉเออแ่กับอิ่วเขาเลยบ่เนี่ถ้าบ่เนี้คือพอยใช่เนาะเนี่ยเนเ่นหึ่งแหก็พอยอ๋อแต่บ่เวลาเขาชิยิงก็ต้องจุ่มน้ำก่อนบ่เนี่ Bọn nó không xa, nó bắn lưng, bắn lưng Xong rồi Xong hết thế Này, Cứ khẳng ngồi khẳng nghe, nó không xa Nó bắt mưa ra nó tốt lắm mà thứ, khẳng ngồi khẳng nghe Nghề mây, này nó, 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 nó Nó, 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 nó Hết bộ Hết bộ ta, cái đó Nó mây nó, mà si hết bộ đây, bộ phải đây, lại tỏa nhau khắc môi chắc, này sang <laughs> ừ, hết đây nó nó đây, đây. đây đó vừa chỉ hàng đây thì nục bài con này phi nồng nó thế nồng không sai ra đấy chơi xe chơi xe đây ngay con ngay โอตูนเของนก่อนเออนี่เดี๋ยวผมจะเอาผูเคยกับผูเคยสี่ไข่ก่นนะฮะแต่สี่ไข่ือเห็นแล้วบางอือต้ใช้ขั้นแน่แน่อือต้องแบบเต็กเต็กใช่ไหมเมนมันอ่ะทาทาบาต้าเนาะอ่านี่จับก่อนเห็นไหมทาว่าคือไอเดียของบาต้าเองนะเพราะบาต้าเคยเห็นนี่นะเพื่อนทีมักเข่าเทนี่นะทั้งนี้บาต้าเห็บนปื๊ดๆเห็ดบปื๊ดๆ จุ้งนะหรือว่าแตงใช่เอ็ดปืนนี่ข้ามอย่างนีง้ก็ลายเอ็นมันมาข้านี่เนาะนี่มันแหลมเนีต้นต้นหางคำสิง่งสิ่งต้นหางต้นต้นสี่งก็ขึ้นข้างต่างยาวกันท,ทุกคนเลยยาวข้างยาวขึ้นยาวขยางนั่นแหละเออเอ็ดอ้บโอนที่ตาตับอะไรนี่นะเนาะโอ้ลองแหล่งจอเรียบร้อยเลยโอ้เป็นเอ็ดเลยแล้วเนาะอ่าเฮ้เอ็ด เาเห็นายเาเห็ดใส่งานเออีกโอเคเขาแต่เขากวบสวยงามบวากันขอเที่ยงมันแม่นมันถึงเลยกัวพอเนาะเอาบ่บ่ยาไอ้หลดข่อยแนวาอยจับหนะคืออย่างกายขึ้นมาเห็นเห็นไปเนาะไปกายขึ้นมาเพราได้เห็นันบ่อุบัติเหตุแต่ทางเว โอ้ทางเว่ยบอนสีโนเปิ้ลเก็บกู้ไปู่เบอร์เดวเหเห็นบ่เห่ยสามแยกนะออบนตลาดเก้านี่เออเออแล้ววันแล้วโอ้ยว่ะเนาะรถใหญ่บ่อือรถใหญ่กับโดจักเรียบร้อยปะโอ้ยเข่าพื้นเลยมุนอบหยาบนี่ไปมูดอันนี้มาเห็นเต็มัสามก้นกันหมดเออที่ขึ้นเส้นฝนนันนี้เออสามก้นกันเด้มันเบืกกระตังอะไรเนาะกโอ้ยระวังได้พี่น้องเนาะอ่ามือนี่ รถรางมันลายพี่น้องเ้ยรถลายทางมันน้อยแบบนี้อ่านั่นแหละรถล,ล,ลายทางมันน้อยเพระาะว่าเจ้ากะเพาข่อยกะเพ่าเพาไปเพ่ามาน้ำเบียกน้ำงานนี่แหละพี่น้องเ้ยทางรถเพิ่มเขาทุกเมื่อเมน,น,นเมน <laughs> แต่กะเมื่อวานนี่จะพลาดนะวันนี้จะเมื่อก่อนจะเมื่อก่อนจะเมื่อวิดหน่อยเดียวนึง sao chói gặp sau phồn lần này ôi thảo sau phụ mukua khỏi phát sau chói lâu ngheên đều phụ một dư hương về đấy thôi bây giờ cao hết áo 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 hết người ơi, áo hết เออตอนตอนนี้แหละแบบเห็ดเห็ดแบบเพิ่มขึ้นนะผู้นั้นบหมช่างเนาะผู้นั้นบหมช่างผู้นี้แบบเออเบิ่งยั่แต่ว่าสิเบิ่งเบิ่งให้ชื่อว่าง้อเข้าลี้ยงง้อระเข้ใลีแท้จริงนะว่าหยอกกันชื่อง้อระเข้าลี้ยงง้อระเข้เออแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเกคือไม่ได้ให้กันดอกอืมเอ้าผู้นี้เราเบิ่งในชื่อ่ว่ากลับมามากินเลีนะมั่โดนโอ้ยเด้อมอเจ khác No. No, I vote these. I vote donor. tí vậy vote these. I Mình these. No. No. I vote these. I vote these. No. I Mình these. No. I vote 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 these. No. ไร uhm, นองน้ำปนไรมุกไรยังไงเป็ดเด็กน้องยังยังมาแรกไรหยุดคนแต่ข้าวตะกี้เป็นแล้วนี่คนข้าวกี่น้องพ่อออกมาเลยกับเตวแตวนั่นกับแตวนี่ต่างกันได้พี่น้องเนาะแตวแตวอันมาบ้านซาต้าก็คือกันนะเพื่อนจากผู้ใหญ่เพื่อนจากจ๊กน้องให้แล้วผูจ๊กจ๊กแล้วมันเอาไปบุได้แล้ววปล่าเราอยากได้โททรศัพ์เราอยากได้โทรศัพท์ โทรศัพท์ยังว่าปลากระผัวกกระแฮทงส่งเมื่อแล้ววะน้องนี่เพื่อนเฮ็ดให้ก็เอาไปบุไรเราวะอ่าแล้วแบบฮืมแมนของแท้เลยแบบเนื้อเลยนะเออเพื่อนชื่อไก่ให้กับเมามันเปืองเข่าเราวะเปือนข่าเหมือนเมื่อเออบัดเมื่อบัดเมื่อก็ับเมื่อยากเราวะฮุบหอบเมื่อยากมันหลายโตัวเราวะได้เออแค่ไหนแล้วน้องนุ่มบุตอ โอ้ยม <Cornell> ันสุกแล้วป่ะเนาะโอ้ยมีหลายเนี้ยอยู่ได้อันผู้ใหญ่เพื่อนเด็กเห็นเราเรบ้านะสุกสุกไถ้าว่าสุกไเป็นปอบสุกแหมหอบป็นเจ้าเป็นนางเออใชบาทนี่อ่าสุกไรเป็นปอบอสุกมแหมหอบบุ่แหมจอันแล้วเดียนาะบ่ตายัวใกินของดิบจะแทบบาทนี่สุกหอบมะแหมป็นเจ้าเป็นนาย แบบชุกแน่ยบุชุกเนี่ยฮะเป็นเจ้าเป็นน้ำสุกแน่บุสุกแน่เนาะเออเอาเผาเผาอันว่ามุกได้撒เจ้าชามีกับแชดมานำนำอยู่นี่อ่าอย่ามาคำด้อุแชนเนาะเขาว่าเขาลุงคนหาขัวเป็ดขัวไก่ขึ้นขึอนไม่มื่ออื่นอืมเอาเอานอ่าเผาเห็ดเผาขัวเจ้าวจอยอันสาวพนด้วยเดี๋ยวเบิ้งได้อ่า ได้ของต้อน,น,นได้ชาพลเดี๋ยวไปเอาชาพลน้องท่านได้เนาะให้ลูกชาพลเพื่อนกอน,กนแล้วก็ชาวชาพลเจ้าว่าตัดผมมันให้อันลูกชาพลนะตัดให้ผู้หญิงนะเออโอ้ทออางเห็ดเนาะจะคือคนไทยคนอย่างเช่นโอ้ยตัดกระต๊อดจ้ะได่ได้รกระต๊อบอะไรเนาะเอออยี๋คือน้องหนู<ค>หอกหนูหินนี่แหละน้องเพื่อนบัด หัวหนุงหัวยองนะแบบว่าเด็กน้อยขัานวีนะแม่ถามาตัดบ่ค่ะว่าตัดตัดเนาะดูไข่อยก็คือกันนะหัวฟึ่งตึงตึงติงเยอะให้กวยผ้าสอดอ่าอ่าเอาเอาอ่าให้เพื่อนไปหานี่ซะเบิ่อนไปเอาอันนี่ก่อนโดยโดยอ่าจะได้กับป้าเพื่อนคนได้ฉันทั้งนั้นทั้งนั้นให้บ่หนะ โอ้ยนอฟิตคอกันแล้วบาทนี้ปัานี้่นบุดรื่กันโอ้ยหัวไอแอ๊กดูนด้ยินดีเสียงก็ไปหยอกกันได้คนเนาะลูกเสดจอยอย่างเนาะเดี๋ยวขนมไาลูกสาวฝนก็บ่นด์เมื่อขับหนุ่มเนาะมีเวียติดตอง ເອົາລຸງເພິ່ນຊິຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ມືນນມືວທີ1ພີ່ງເດີອ เอบ่จิต uh, บ oh, ่เมือบ่ไปหน่อยก่อนเออสวัสดีเด้ออ้ายได้เพิ่นไห้นะโอ้ยว่าแล้วเนาะักนอนตามเิ่เออกนอนิกันมื้อนี้มา2คนมื้อนี้กเมียเออคนบ้านดเมียเจ้า่ว่าข่อยว่า่นว่าซี่เด้อบ้านบ้านเดียวกันแล้วเอ้าเมียบ่บ่ได้ คน,คนบาคนวันอื่นพุ่นแถวปากเชบ่บอกจิตแล้วได้มีแถวปากแถวปากเช่บ่เดียกันเลยเนาะไปแถวพระไปเบิ่งใกล้ๆเนี่ยเนาะเออแต่กับมืนอนั่นคือว่าชาวบุญ่าเจ้าพาพเมียมาน,ำน้ำเนา,าะไล่ตาเ่ยบ่โอ้ยสบายดีเหตุผลตาฟาดตาฟาดโอ้ยเน,นาะเออมื่อนี้ตัวจริงเชียงจริงเนาะชื่อจังใดก่อ คุ้นอยู่ชื่อเต็มนแต่คือว่าแล้วเนาะบ่จักจักได้ชาวจ้อยซั่นเอาเนาะสวัสดีเาบ่จิตเพิ่นนี่จักอยู่พี่น้องเนาะ่วาเรื่องเฮ็ด YouTube ก็ยันเพิ่นนี่เฮ็ดก่อนอีกเนาะอ่ากอนลกันอตอนนั้นบ่ตอนนั้นน่ะเจ้าเฮ็ดเกี่ยวกับเพลงกับหยังนี่บ่เกับตลกแน่เนาะอเไปทัทิพย์ตอนน่ะแต่ก็มีอีกผู้นึงพี่น้องเนาะบ้านโคกใหญ่ตอนยังอยู่ไทยบ่พุ่นน่ะไท อ่านั่นเรากับมักเห็ดเกี่ยวกับกระตุนแท็กเรา์สื่ออย่างน้อนั่นนะสซ้อนปะเออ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 หน้องหน่องแกบอ่ะเออแล้วก็แล้วก็บาลี่คือทางเนาะลีโปเช่นี่อ่าแต่ว่าเพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นมีแนวเห็ดอย่างอื่นเนาะอ่าหลายคนโยนต่อต่อมากระบาต้าบาจิตนี่เห็ดแบบลิน ไปชื่อก็บอกจริงบอกอย่างเนาะอ่ะาทีกี้แต่ว่าบบผู้วา่ารายหับรายได้หรือวา่าได้เงินแบบใดทีดก,กี้เลยอ่าเฮ็ดไปชื่ออ่าแต่ว่าต่อมาไอเตียงแต่ว่าไอเตียงนี่เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นน้ำเป็นตอนคือโลดเพิ่นนะพอดีเฮ็ดลินเฮ็ดหัวเนาะอ่าจริงจังเลยจริงจังเลย,เ,ลยเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดแบบพุ่มพามขึ้นเลยอ่าเลยแมนเพิ่นคนแรกเนาะในบ้านคงญ่หรือว่าทั่ว สวัสด <icana> <in bum> ีเขตนี่งจะเกิดว่ามีเล่าหนี่จักอันว่ายเดใส่บุญนี่ดูว่ายังมีผู้อื่นหนิอยู่บอกมีเยอะมีหลายคนอยู่มีหลายคนอี่บอกส่บุญถักบาแมนบาแมนแข่งนี่เออแต่ว่าแข่งอื่นเนาะบาบิลีเนี่บาบิลีกเ็ดก่อนเออครับแล้วก็เบาเบาใจบ่เนาะเขตนั่นเนาะเขตเชโปรนังหลายคนอยู่ช่วงนั้น ว่าหากลังชิมาฮู้ว่าโอ้ยูทูปมันสั่งรายได้ได้อย่างได้นี่คานี่ไอเตียงเราบูมบ้าขึ้นมานี่พี่น้องเลยพี่กับบูนะ้เนาะฉันกับบู้เจ้าจ้อยดยอกเอ้าเอ้ากินขา้าวซะเนาะโดยเอาสบายดีเด้อโดยโดยพ่อชีดได้กับปะและว้วก็นี่จะเอาขนมไปให้ลูกสาวพลฝึกก่อนชาจ้อ,นะอเยเอานมให้เนาะบาเบียดเอานมให้ลูกสาวพลเดีนจะคอยเอาขนมนนนแองกปั่นกันคนละอย่างคนละแนว

บอกแล้วโมเมนติจะกินได้แบบลวกใช่ไหมนะนน้ายนีดเด้ยจะมีพักตั้งสายพักตั้งสายเนาะย้วาพักหอมพักบัวปุ้ยลาวใช่ขักป่านยังก็แล้ว <c oughs> หนน้องชายแชปวะแ่บอ,อืมนี่งไงเออเกี่ยวเบื่องได้ผวัวบาด กิบบอกินแวเอวระวังเ้อเนอะบอเนาะจะได้กินมื้อเดียวนี่รวกินเองเริอมื้อนาดิโอ้ยพว้น้เอหมูก็ปุ่งมาจากเขาอาเนอะนี่แหละพี่น้องเลยกินง่ายอยู่ง่ายฮะฟากันกินซะเนาะอืมน้องน้อยชิบุก้คขบายงม่ได้กินเอ๋อทุกรวมผนแพงผัวพี่น้องเอ้ยเนอะผัวนงเบอ่า เพลงอย่างว่าอินี่มูโตว่าอ่าเอาบัดย่ามเครียดย่ามให้กันให้คิดตอนแบงมีกินน้ำกันในเด้ออืมเนาะชิปสี่ให้เช้าสี่ให้ก็คิดฮอดตอนแบงมีได้แต่บอต้ายังมีเลยเอฟซีเพิ่นมาก้าตลอดชิปที่ให้เช้าสี่ให้กันให้คิดฮอดตอนป้อนน้ำก้อนกันในเด้ออาจารย์คอยป้อนน้ำก้อนกันเลยอยากป้อนน้ำก้อนสาวม แต่ว่าชาวมี่เพิ่นเพิ่นอายเนาะเพิ่นบ่ก้ากินตอนนั้นยังเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันอยู่ด้วับหน้าไม่เมื่อยเนาะเอา้าเอา้เอาวะมาคอยิปฟอนมาเั่นแต่จริงว่ากันไดใก่อนสิถท้ายคลิปกันคอนเทนต์เด้แต่ว่าเพิ่นบ่ก้ากินตอนนั้นยังเป็นผู้สาวอยู่นี่กันแล้วเนาะให้คิดเห็นตอนลวกมีกินน้ำกัดในเด <c oughs> ้ตามสบาย,ยาน้อง,องคน <S S <c oughs> ใกล้กันไปแต่อ้วนอยู่ดอ้วกันนี่นเนาะ โอ้มันนี่มีธาตุแป้งหลายพี่น,อนอ้องอ้วนเหลือเกินนี่เอ้าโอเคจะพี่น้องเนาะทางรดยกาเอาไว้พบไปพ่อกัะเบ้าตาในคลิปต่อไปเด้อเนาะทากว่าคลิปนี้พ,อพ่อผิดพลาดประการใดกันขอโทษขออภัยน้ำลายพี่น้องเลยคือได้ขอโต้กลับก่อนพี่นอาา้องครับเอาเบิร์ดมาส่งเป็นกำลังแห่งใจในน้องพี่น้องเนาะพ่อกล่าบข้าวสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย